เทศกาลกินเจ ถือว่าเป็นช่วงของการถือศีลละเว้นเนื้อสัตว์ เพื่อทำให้จิตใจและร่างกายสะอาดบริสุทธิ์ โดยในปีนี้เริ่มวันที่ สามถึงสิบเอ็ด ตุลาคม รวมกันเป็น เก้า วัน เมื่อถึงหน้าเทศกาลกินเจ แหล่งรวมอาหารเจก็คงจะหนีไม่พ้นถนนเส้นเยาวราช แต่ว่าไม่ใช่แค่หน้าเทศกาลเท่านั้น อาหารเจมีขายตลอดทั้งปี มาตะลุยกินร้านอาหารเจเยาวราช อิ่มอร่อยไม่จำเจ ครบจบทั้งคาวหวาน มาลุยกันเลย สายเจเขารู้กันต้องมาร้านเจ๊หลีซอยมังกรแปด เจ้าเก่าคาเท่เยาวราช หรือซอยเจริญกรุง สิบสี่ ร้านนี้ขายเจทั้งปี เป็นร้านที่คนละแวกนี้เขารู้จักดีค่ะ ขาประจำก็แวะเวียนมาทาน ชาวต่างชาติก็มีเห็นมาเรื่อยๆ เมนูอาหารมีเยอะพอสมควรแต่ละอย่างน่าทานไม่จำเจ ทั้งอาหารตามสั่ง ผัดหมี่ก๋วยเตี๋ยว กับข้าวผักสดๆ ไม่มีอาหารค้าง รสชาติตรงปกเลยจัดมาสามจานเมนูเด็ดมาแล้วต้องสั่งกระเพราหมูกรอบโปรตีน เต้าหู้ผัดชะอม ผัดหมี่ฮ่องกง จานละ ห้าสิบ บาท ราคาไม่แรง กินตอนร้อนๆ รสชาติดี แถมราคาเป็นมิตรสุดๆ เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงค่ะ จนถึง ห้าโมงครึ่งแหม พอกินอิ่มแล้วอยากกินของหวานไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ แถมเจไม่แตกด้วยต้องนี่เลย ร้านไอศครีม จริงๆ ไอศครีมบาร์แอนด์คาเฟ่ ร้านเล็กๆ อยู่ข้างๆร้านเจหลี่นี่แหละ อบอุ่นเหมือนมาบ้านเพื่อนแถวเยาวราชใกล้ๆ ไอศครีมหลากหลายรสชาติเวียนกันไป เริ่มต้นลูกละ เก้าสิบ บาท ราคาแล้วแต่รสชาติเลย ร้านนี้นะคะมีสองชั้นตกแต่งสวยงามถ่ายรูปได้หลายมุม สายเจต้องสั่งเต้าถึงลำไยซอเบ น้ำลำไยซอเบ กินคู่กับเครื่องเต้าถึงอากาศร้อนๆแบบนี้ บอกเลยสดชื่น ยังไม่พอมาแล้วต้องลองกะทิอัฟฟากาโต กาแฟเข้มข้นราดบนไอศครีม กินไปหนึ่งคำ โอ้โห ตาสว่าง ร้านเปิดเวลา เก้าโมงยี่สิบเก้านาที ปิดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีจ้า หากใครยังไม่อิ่มมาตะลุยกินกันต่อ ตลอดฝั่งสองข้างทางสำหรับเทศกาลเจขาดไม่ได้เลย คือบรรดาของทอดทั้งหลาย อยู่ตรงตลาดเก่าเยาวราชเดินเข้ามาหน่อย บอกเลยว่ามีอาหารตั้งขายเพียบ แวะสักหน่อยค่ะจัดไปเผือกทอดไชเท้าทอด กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้ยฟินมากเพลินสุดๆ แวะกินร้านข้างๆกระทงทองก็อร่อยกรอบลืม ยังจ้า ยังไม่อิ่ม เดินมาจ้ะเดินมา เดินไปเดินมาอยากกินของหวานต้องลองหมี่หวานเจ๊หมวยรวมมิตรพิเศษ เป็นเมนูของหวานที่ในปัจจุบันหากินได้ค่อนข้างยาก มีร้านที่ทำเรียกว่านับร้านได้เลย นอกจากหมี่หวานแล้วยังมีขนมหวานน้ำแข็งใสอีกหลายเมนูให้เลือกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโปยเกี๊ยะน้ำลำไยบัวลอยงาดำ น้ำขิงใส่แปะก๊วยเต้าถึงลำไยเย็นๆ โอ้ยเมนูให้เลือกเพียบ แต่ว่าใครอยากหาของเจเอาไว้ทานที่บ้าน รู้ๆกันอยู่ว่าเยาวราชมีทั้งของสดของแห้ง แน่นอนว่าเทศกาลกินเจต้องมีเมนูกานาฉ่ายกับผักดองต่างๆ หรือว่าจะเอาเกาลัดไปทานเล่นๆเพลินๆก็ได้ อุ้ยอุ้ยเดินมาอีกแล้ว หิวอีกแล้วค่ะ ก็แวะซอยพิพากษาสองตรงเยาวราชนะคะ ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ด เป็นร้านห้องแถวเล็กๆ มีโต๊ะให้นั่งประมาณ สองถึงสี่ คน แวะกินกระเพาะปลาเจ ราคา หนึ่งร้อย บาท ที่ร้านเจมารีเจ้าเก่า แถมมีเครื่องเคียงของเจเอาไว้ทานกับข้าวหลากหลายเมนูเลยจ้า ชอบเมนูไหนก็ช็อปกลับบ้านได้เลย ปิดท้ายเมนูเจที่กินได้ตลอดทั้งปี ในถนนเส้นเยาวราชกับร้านเปาฟูกุ้ยช่าย มีทั้งเผือก มันแก้ว หน่อไม้ กุ้ยช่ายรวมกลมทอด ราคา หกสิบ บาทเองจ้า เอาล่ะ เอาล่ะ ชอบเมนูไหนก็ตามพิกัดไปได้เลยนะคะ เทศกาลกินเจปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ